พระเจ้าจากอวกาศ ความเดิมต่อจากตอนที่แล้ว จานบินปรากฏที่โซเฟีย นครหลวงของบัลแกเรีย ตามรายงานข่าวของสำนักงานแถลงข่าวบัลแกเรีย แจ้งว่า UFO สามารถเห็นได้ชัดด้วยตาเปล่า BTA กล่าวว่ามันใหญ่กว่าดวงอาทิตย์ มีลักษณะกลม แต่ต่อมาเปลี่ยนเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมู กล่าวกันว่าวัตถุบินนั้นได้ปล่อยรังสีที่มีอานุภาพร้ายแรงออกมาด้วย คณะกรรมาธิการวิทยาศาสตร์ของสถาบันทางอุทกวิทยา และอุตุนิยมวิทยาแห่งบัลแกเรีย กล่าวว่าจานบินลำนี้บินได้ด้วยตนเอง และประมาณว่าบินสูงจากพื้นโลกราว 30 กิโลเมตร ในการประชุมของสภาค้นคว้าวิจัย UFO นานาชาติ ครั้งที่ 7 ในฤดูใบไม้ร่วง ปี 1936 ศาสตราจารย์เฮอร์มันโอเบิร์ต ผู้ซึ่งได้รับการยกย่องว่าเป็นบิดาแห่งการเดินทางในอวกาศ และเป็นอาจารย์ของวอร์เนอร์ ฟอน บราวน์ได้รับเชิญไปร่วมประชุมด้วย เขากล่าวในที่ประชุมตอนหนึ่งว่า UFO ยังคงเป็นสิ่งที่อยู่นอกวงการวิทยาศาสตร์ แต่เขาได้กล่าวว่า เป็นไปได้ที่ UFO จะเป็นยานอวกาศจากโลกอื่น เป็นที่ประจักษ์ชัดว่าผู้ที่มากับยานอวกาศเหล่านั้น จะต้องมีความเจริญก้าวหน้ากว่าเรา และถ้าเราใช้วิธีการที่เหมาะสมที่จะติดต่อกับพวกเขาได้แล้ว เราจะได้เรียนรู้วิทยาการต่างๆจากเขา โอเบิร์ตได้เคยทำนายไว้ว่า ต่อไปเราจะสามารถพัฒนาจรวดจนใช้เดินทางในอวกาศได้ เขาเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ชอบค้นคว้าทดลอง และอุทิศตนให้แก่วิทยาศาสตร์อย่างจริงจัง เขายังกล่าวอีกว่า ถึงเวลาที่เราจะต้องสนใจอย่างจริงจังกับปัญหาทางวิทยาศาสตร์ ที่ดูเหมือนจะเป็นเรื่องเพ้อฝันกันเสียที นักวิชาการที่ปฏิเสธเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้โดยสิ้นเชิง ด้วยความคิดที่ว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระนั้น ก็เปรียบเสมือนคนโง่ที่ไม่ยอมรับรู้อะไรทั้งสิ้น หนังสือพิมพ์ไดเซสฉบับวันที่ 17 พฤศจิกายน ปี 1967 ได้ลงข่าวภายใต้หัวข้อว่า ความคิดครั้งที่สอง ซึ่งกล่าวว่า หลายปีมาแล้วที่พวกรัสเซียคิดว่าเรื่องจานบินที่มีผู้พบเห็นในประเทศแถบตะวันตกเป็นเรื่องเหลวไหลไร้สาระ เมื่อไม่นานมานี้หนังสือพิมพ์ปราบดาได้แถลงอย่างเป็นทางการว่า สิ่งที่มีผู้พบเห็นที่ขนานนามกันว่าจานบินนั้นเป็นเรื่องที่ไม่เป็นความจริง เดี๋ยวนี้นายพลอากาศอนาตอลยี สตอนยาคอฟได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้อำนวยการของคณะกรรมการสืบสวนและรวบรวมรายงานเกี่ยวกับ UFO แล้ว หนังสือพิมพ์ไทมส์ที่ออกในกรุงลอนดอนกล่าวว่า ไม่ว่า UFO จะเป็นเรื่องที่เกิดจากความคิดฝันของมนุษย์หรือภาพลวงตา หรือจะเป็นยานอวกาศที่มาจากนอกโลกจริงๆก็ตาม มันจะต้องมีคำอธิบายเรื่องนี้ไม่ได้อย่างใดก็อย่างหนึ่ง เรื่องนี้ต้องมีความสำคัญ ไม่เช่นนั้นรัสเซียคงไม่ตั้งคณะกรรมการสืบสวนปรากฏการณ์เกี่ยวกับวัตถุบินเป็นแน่ เหตุการณ์ที่แปลกประหลาดและน่าพิศวงที่สุดเกี่ยวกับสสารจากจักรวาลเกิดขึ้นเมื่อเวลา 7:17 น.ของวันที่ 30 มิถุนายน ปี 1908 ในป่าไทกา ไซบีเรีย ลูกไฟกลมวิ่งข้ามท้องฟ้าและหายไปในทุ่งหญ้า ผู้โดยสารของรถไฟสายทรานไซบีเรีย สังเกตเห็นวัตถุเรืองแสงวิ่งข้ามท้องฟ้าจากทางทิศใต้ไปทางทิศเหนือ และทันใดนั้นก็มีแสงสว่างจ้า ซึ่งสว่างกว่าแสงอาทิตย์นับร้อยๆเท่า จนดูเหมือนรถไฟทั้งขบวนจะสั่น ตามมาด้วยเสียงระเบิดดังกึกก้อง ป่านโลกจะถล่มทลาย สถานีตรวจวัดแผ่นดินไหวเกือบทั้งโลกสามารถบันทึกการสั่นสะเทือนครั้งนี้ไว้ได้ ดูเหมือนว่าโลกทั้งใบจะถูกเขย่าด้วยแรงอันมหาศาล ที่เออร์คุสซึ่งอยู่ห่างจากจุดศูนย์กลางของที่เกิดเหตุราว 880 กิโลเมตร เข็มของเครื่องวัดแผ่นดินไหวที่นั่นสั่นอยู่เกือบตลอดชั่วโมง เสียงระเบิดได้ยินไปไกลถึง 1,000 กิโลเมตร ฝูงกวางเรนเดียร์หลายฝูงตายทันที พวกเลี้ยงสัตว์เร่ร่อนกระเด็นลอยขึ้นไปอยู่บนอากาศ พร้อมด้วยข้าวของเครื่องใช้และกระโจมที่พัก ไม่ได้มีการสืบสวนหาหลักฐานในเรื่องนี้อย่างจริงจัง จนกระทั่งปี 1921 ศาสตราจารย์คูลิกได้รวบรวมผู้ที่เห็นเหตุการณ์มาสัมภาษณ์และทำรายงาน ในที่สุดเขาก็สามารถหาทุนในการสำรวจทางวิทยาศาสตร์ในอาณาบริเวณที่เกิดเหตุนั้น บริเวณที่เกิดมีการระเบิดครั้งใหญ่นั้นเป็นเขตที่มีประชากรอาศัยอยู่เบาบางมาก คณะสำรวจต้องประสบกับความยากลำบากและใช้เวลานาน เมื่อพวกเขาเดินทางมาถึงทังกัสกาในปี 1927 เขาก็แน่ใจว่าได้พบหลุมขนาดใหญ่ซึ่งเกิดจากอุกกาบาต และนี่เองคือต้นกำเนิดของการระเบิดครั้งนั้น อุกกาบาตนี้จะต้องมีขนาดใหญ่โตมากทีเดียว ก่อนที่เขาจะพบหลุมนั้น เขาเห็นต้นไม้ทุกต้นปราศจากกิ่งและใบ ซึ่งบริเวณนั้นห่างจากจุดศูนย์กลางของการระเบิดถึง 60 กิโลเมตร เมื่อยิ่งใกล้เข้าไป สิ่งต่างๆดูเหมือนจะมีแต่ความแห้งแล้ง ไม้ยืนต้นดูคล้ายกับเสาโทรเลข ก่อนจะถึงศูนย์กลางต้นไม้ใหญ่ๆ ล้มอย่างชนิดถอนรากถอนโคน เขาพบร่องรอยว่าแถบนั้นคล้ายกับถูกไฟไหม้ป่าครั้งใหญ่ เดินทางขึ้นไปทางเหนืออีกไม่นาน คณะสำรวจก็แน่ใจได้ว่าพบบริเวณที่เกิดการระเบิดในครั้งนั้น บริเวณนั้นเป็นหลุมบ่อขนาดต่างๆมากมาย พื้นดินคล้ายกับตามชายบึงที่เต็มไปด้วยโคลนตม เขาคิดว่าบริเวณนี้คงจะมีอุกกาบาตตกลงมาครั้งใหญ่ จึงได้ลงมือขุดหาเศษอุกกาบาต คณะสำรวจก็ต้องพบกับความประหลาดใจอย่างมาก เมื่อพวกเขาไม่พบเศษเหล็ก นิกเกิล หรือก้อนหิน ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นส่วนประกอบส่วนใหญ่ของก้อนอุกกาบาตแม้แต่ก้อนเดียว อีก2 ปีต่อมาการค้นหาได้เริ่มขึ้นโดยใช้เครื่องมือที่ทันสมัย เขาขุดลงไปลึกถึง 36 เมตร ก็ไม่พบเศษวัตถุที่แสดงว่ามีอุกกาบาตตกลงมาเลย ในปี 1961 และปี 1963 คณะสำรวจของสถาบันวิทยาศาสตร์แห่งสหภาพโซเวียตได้ไปสำรวจที่ทังกัสกา การสำรวจครั้งหลังภายใต้การนำของโซโลตอฟ นักธรณีฟิสิกส์พร้อมด้วยนักวิทยาศาสตร์ผู้เชี่ยวชาญในสาขาต่างๆ การสำรวจครั้งนี้ใช้เครื่องมือทางเทคนิคที่ทันสมัย ผลสำรวจสรุปได้ว่าการระเบิดที่ทังกัสกาในไซบีเรียจะต้องเป็นระเบิดปรมาณู การหาชนิดของระเบิดสามารถทำได้โดยการทราบปริมาณของพลังงานที่เกิดขึ้น ในการระเบิดที่ทังกัสกา พลังงานในรูปของการแผ่รังสีถูกส่งออกมาในปริมาณมาก ในป่าไทกาคณะสำรวจพบว่าต้นไม้ที่อยู่ห่างจากจุดศูนย์กลางของการระเบิด 18 กิโลเมตร ได้รับแสงที่มีพลังงานสูงพอที่จะทำให้ติดไฟได้ทันทีเมื่อเกิดการระเบิด ต้นไม้โดยปกติจะติดไฟได้เมื่อได้รับพลังงาน 70 ถึง 100 แคลอรี่ต่อตารางเซนติเมตร แสงซึ่งเกิดจากการระเบิดครั้งนี้มีความสว่างมาก แม้แต่เงาชั้นที่2ที่เกิดจากแสงยังทอดไปไกลจากจุดศูนย์กลางถึง 200 กิโลเมตร จากตัวเลขต่างๆสามารถนำไปคำนวณได้ว่า พลังงานที่อยู่ในรูปของการแผ่รังสีครั้งนี้มีปริมาณถึง 2.8 คูณ 10 กำลัง 23 เอิร์ก หรือ 28 คูณ 10 กำลัง 17 จูล งาน 1 จูลคืองานที่เกิดจากกำลังงาน 1 วัตต์ กระทำเป็นเวลา 1 วินาที คณะสำรวจพบว่ากิ่งก้านและส่วนบนของต้นไม้ทั้งหมดเหลือแค่คาร์บอนภายในรัศมี 18 กิโลเมตร เขาสรุปว่าจะเกิดเป็นเช่นนี้ได้ ต้นไม้จะต้องได้รับความร้อนสูงอย่างรวดเร็ว ซึ่งเป็นผลมาจากการระเบิดในครั้งนั้น ไม่ใช่เกิดจากไฟป่าธรรมดา เนื่องจากต้นไม้แถบนั้นได้รับแสงโดยตรงไม่มีสิ่งอื่นกั้นอยู่ พลังงานมหาศาลจำนวน 2.8 คูณ 10 กำลัง 23 เอิร์กของรังสีที่แผ่ออกมาทั้งหมดนี้ มีค่าเท่ากับอำนาจทำลายของระเบิดปรมาณูขนาด 10 ล้านตัน เราจะอธิบายอย่างไรว่าเกิดมีระเบิดนิวเคลียร์ในปี 1908 ในเดือนมีนาคมปี 1964 หนังสือพิมพ์เวสดาที่ออกที่เมืองเลนินกราดสหภาพโซเวียตได้เสนอทฤษฎีที่จะอธิบายการระเบิดที่ทังกัสกาว่า เป็นการตอบสัญญาณวิทยุที่ส่งออกไปจากโลก ซึ่งเกิดจากการระเบิดครั้งใหญ่ของภูเขาไฟกากาตัวในมหาสมุทรอินเดียในปี 1853 มนุษย์บนดาวดวงอื่นที่อยู่ไกลจากโลกของเราได้รับสัญญาณนี้ เขาจึงได้ตั้งทิศทางแสงเลเซอร์ตรงมายังโลกเพื่อเป็นการตอบสัญญาณนั้น เจนลิก อันตอฟ และวาเลนตินาซูลาเวลา ผู้เขียนเรื่องนี้ยังกล่าวอีกว่า แสงเลเซอร์ที่ส่งมามีกำลังแรงเกินไป เมื่อลำแสงกระทบกับบรรยากาศของโลก จึงกลายเป็นสสารและวิ่งเข้าชนไซบีเรีย ทฤษฎีนี้ออกจะเพ้อฝันมากไปหน่อย อีกทฤษฎีหนึ่งมีผู้เสนอก็คือเกิดจาก แอนติแมทเทอร์ หรือปฏิสสารจากอวกาศวิ่งมาชนกับสสารบนโลก ซึ่งทำให้เกิดพลังงานขึ้นอย่างมากมายมหาศาล ทฤษฎีนี้ฟังดูก็น่าจะเป็นไปได้ แต่ปฏิสสารนั้นถ้ามีอยู่จริงก็ต้องอยู่ไกลจากโลกเรามากทีเดียว และโอกาสที่จะวิ่งมาชนโลกได้นั้นน้อยมากเหลือเกิน ระยะทางที่วิ่งมาก็ไกลมาก มันน่าจะชนกับดาวฤกษ์หรือดาวเคราะห์อื่นมากกว่า ทฤษฎีที่น่าเชื่อถือมากที่สุด คือทฤษฎีที่กล่าวว่าการระเบิดนั้นเกิดจากพลังงานนิวเคลียร์ สาเหตุที่เกิดอาจเป็นเพราะเชื้อเพลิงปรมาณูของยานอวกาศจากโลกอื่นเกิดระเบิดขึ้น ฟังดูออกจะเหลือเชื่อ แต่ก็มีเหตุและผลและหลักฐานสนับสนุนพอสมควร บริเวณจุดศูนย์กลางของการระเบิดมีความเข้มของกัมมันตภาพรังสีมากกว่าบริเวณอื่นๆ ถึง2เท่า แม้แต่ในทุกวันนี้ ซึ่งได้เกิดระเบิดมาแล้วถึง 60 กว่าปี จากวงปีของต้นไม้ใหญ่ๆในแถบนั้น ทำให้เราทราบว่าปริมาณรังสีได้มีเพิ่มขึ้นตั้งแต่ปี 1908 หลักฐานต่างๆเหล่านี้แสดงให้เห็นว่า น่าจะมีมนุษย์จากนอกโลกเดินทางมายังโลกของเราจริงๆ ในสมัยปัจจุบัน นอกจากนี้ยังมีบันทึกเก่าๆที่กล่าวถึง UFO ในสมัยโบราณอีกหลายครั้ง ทฤษฎีพระเจ้าจากอวกาศได้รับการสนับสนุนจากเรื่อง UFO นี้เป็นอย่างมาก เพราะถ้ามีมนุษย์จากนอกโลกเดินทางมาเยือนโลกของเราในสมัยปัจจุบันได้ ทำไมจะเดินทางมาก่อนหน้านี้ คือในยุคโบราณไม่ได้ เมื่อมีการเดินทางเช่นนั้น จริงๆเรื่องราวมหัศจรรย์ต่างๆก็จะเริ่มคลี่คลาย เราสามารถอธิบายสิ่งเหลือเชื่อทั้งหลายด้วยทฤษฎีนี้ได้โดยเพียงแต่ยอมรับในขั้นแรกว่ามีมนุษย์จากอวกาศมาสำรวจโลกเป็นเวลานานมาแล้ว ต่อไปในอนาคตเมื่อวิทยาการของโลกเราเจริญก้าวหน้าขึ้นกว่านี้ เราหาวิธีพิสูจน์ทฤษฎีนี้ ปัญหาต่างๆที่ไม่มีผู้ใดตอบได้ ก็จะไม่เป็นปัญหาอีกต่อไป อาณาจักรมายาโบราณตั้งอยู่ในอเมริกากลาง บริเวณประเทศกัวเตมาลา บริติช ฮอนดูรัส ภาคตะวันตกของฮอนดูรัส เอลซัลวาดอร์ และเม็กซิโกตอนใต้ จากหลักฐานต่างๆเราพอจะทราบว่า อาณาจักรมายาแบ่งออกเป็น3แคว้นด้วยกันคือ มายาเหนือตั้งอยู่บริเวณคาบสมุทรยูคาตัน มายากลาง พื้นที่เป็นที่ต่ำและเนินเขาทางตอนเหนือของที่ราบสูงเชียปัส กัวเตมาลัน มายาใต้ตั้งอยู่ตรงที่ราบสูงเชียปัส กัวเตมาลัน ฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิกของกัวเตมาลา เอลซัลวาดอร์ ทางตะวันตกของแม่น้ำเลมปา อารยธรรมของมายาได้ครอบคลุมบริเวณนี้ทั้งหมด ประมาณกันว่ามีจุดเริ่มต้นราวๆ 1,000 ปีก่อนคริสตกาล นักพฤกษาศาสตร์กล่าวว่า บริเวณที่ราบสูงเชียปัส กัวเตมาลัน เป็นแหล่งอุดมสมบูรณ์และเหมาะสมแก่การเพาะปลูก พืชในเขตนั้นก็มีถั่วพื้นเมืองและข้าวโพด ในทางโบราณคดีแบ่งอารยธรรมของมายาออกเป็น 3 ยุค ยุคแรกเรียกว่า Formative เริ่มต้นราวๆ 1,000 ปีก่อนคริสตกาล จนถึงปีคศ 200 มีผู้ขุดพบเครื่องใช้เก่าๆใกล้กัวเตมาลาซิตี้ ชาวมายาในยุคนั้นรู้จักใช้โม่บดข้าวโพดทำเป็นแป้งและวางในภาชนะคล้ายชาม เพื่อใช้เป็นอาหาร ที่อยู่อาศัยเป็นแบบหยาบๆ ประกอบด้วยเสาและหลังคาทำด้วยไม้ กำแพงก่อด้วยโคลนและฟาง รู้จักการใช้มีด สานตะกร้า เสื่อ และทอผ้า ชาวมายามีฝีมือในทางปั้นดินเผามาก วัฒนธรรมในชั้นนี้เทียบได้กับยุคต้นของคนพื้นเมืองบริเวณเม็กซิโกตอนกลาง ในศตวรรษสุดท้ายของยุค เริ่มมีการเปลี่ยนแปลง คือการปั้นดินเผาเจริญขึ้น มีผู้พบแบบที่ใช้ปั้นรูปร่างต่างๆ ถึง 200 แบบที่เมืองคามินันลาจูลู ที่การสร้างสิ่งก่อสร้างใหญ่ๆที่ใหญ่ที่สุด คือฐานของพีระมิด ซึ่งอยู่นอกกัวเตมาลาซิตี้ ในปัจจุบันสูงถึง 200 เมตร มีห้องสำหรับเก็บศพของกษัตริย์อยู่2ห้อง ศพของกษัตริย์ตั้งอยู่บนยกพื้น ซึ่งทำด้วยไม้ รอบๆมีศพอื่นๆเรียงรายอยู่ เข้าใจว่าเป็นคนรับใช้ และถูกฆ่าเพื่อเป็นการสังเวยในพิธีกรรม ผนังห้องประดับตกแต่งด้วยของมีค่า เช่นหยก นอกจากนั้นยังพบกระดูกเปลือกหอย เครื่องปั้นดินเผาที่ทำขึ้นอย่างประณีต ยังมีสิ่งก่อสร้างใหญ่ๆ แห่งอื่นตั้งอยู่แถบฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิกอีกหลายแห่ง ทางมายากลางและมายาเหนือ เนื่องจากภูมิประเทศไม่อำนวยแก่การเพาะปลูกมากนัก จึงไม่พบโม่หินสำหรับบดข้าวโพด อาหารคงจะเป็นพืชชนิดอื่น ส่วนเครื่องปั้นดินเผาและสิ่งก่อสร้างก็เหมือนกับมายาใต้ มีผู้พบซากวิหารที่เป็นอังแซกทุนในกัวเตมาลา ลักษณะของพีระมิดคล้ายของอียิปต์ที่ตัดยอดทิ้ง ถือเป็นฐานวางซ้อนกันขึ้นไป มีผู้พบพีระมิดในมายาเหนือที่ยักษุนาในคาบสมุทรยูคาตัน ยุคโบราณเริ่มต้นตั้งแต่ปีพ.ศ. 300 ถึงค.ศ. 900 ในยุคนี้มายามีความเจริญสูงสุด ซึ่งอยู่ในรูปของสถาปัตยกรรมเช่น อาคารที่ทำด้วยหิน วิหารบนยอดพีระมิด วิหารที่สูงที่สุดคือวิหารติเกาสูง 70 เมตร มีภาพเขียนภาพแกะสลัก การตกแต่งเครื่องปั้นดินเผา และอักษรภาพคล้ายของอียิปต์ ชาวมายามีความรู้ทางเลขาคณิตสูงมาก เขารู้จักความหมายของศูนย์ และใช้การวางตำแหน่งของเลขแสดงเลขจำนวนสูงๆขึ้นไป ความรู้ทางดาราศาสตร์ชั้นสูง การเพาะปลูกก้าวหน้าขึ้น มีการสะสมอาหารไว้ใช้ในยามขาดแคลน มีการประกอบอาหารแบบต่างๆ อ่างเก็บน้ำ มีการประดิษฐ์สิ่งของที่นับได้ว่าเป็นอุตสาหกรรมในครอบครัว ศูนย์กลางวัฒนธรรมของมายาก็มีติเกา ปาลัง และโคแปน นอกจากนั้นยังมีเมืองสำคัญอื่นๆ เช่น ไพดรัส เนกรัส อังเซกทุน ฮอนมุน และกาลักมุน ในโบราณคดีบางท่านไม่เชื่อว่าสิ่งก่อสร้างตามที่ต่างๆข้างต้นนี้เป็นเมือง เขากล่าวว่าอาจเป็นเพียงศูนย์กลางการประกอบพิธีกรรมทางศาสนา ถ้าเช่นนั้นที่อยู่อาศัยรวมทั้งศูนย์กลางของการปกครองและการค้าตั้งอยู่ที่ไหน ซากเมืองติเกามีอาณาเขตถึง 220 เอเคอร์ เมืองนี้น่าจะเป็นนครหลวงของมายามากกว่าที่จะเป็นเพียงสถานที่ทางศาสนา ความเจริญต่างๆ อยู่เฉยๆก็หยุดหายไป ในราวปีคศ 800 ถึงคศ 900 ไม่เหลือหลักฐานเอาไว้เลยว่าทำไมเมืองทุกเมืองจึงกลายเป็นเมืองร้าง ไม่มีผู้คนอาศัย บางเมืองเริ่มร้างตั้งแต่ปีคศ 600 ก็มี ซึ่งอายุที่ประมาณไว้คิดจากสิ่งก่อสร้างต่างๆที่สร้างขึ้น เพื่อนับกาลเวลาที่ผ่านไป มายาหลังปีคศ 900 พวกมายาได้อพยพขึ้นไปสร้างอาณาจักรใหม่บริเวณคาบสมุทรยูคาตัน ในช่วงเวลานี้อารยธรรมของชนกลุ่มอื่น เริ่มมีอิทธิพลมากขึ้นทุกๆที เช่น พวกทอเทค มายาถูกลุกรานจากพวกอิซา ในระยะหลังนี้มีแต่คนสู้รบกัน มีการเปลี่ยนกษัตริย์หลายครั้ง ซึ่งบางครั้งก็เป็นคนกลุ่มอื่น จนในปีคศ 1540 สเปนก็เข้าครอบครองดินแดนแถบนี้ อาณาจักรอินคา อาณาเขตของอาณาจักรอินคาโบราณ ตั้งอยู่ระหว่างฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิกกับเทือกเขาแอนดีส ตั้งแต่เอกวาดอร์ เปรู ลงมาถึงตอนกลางของชิลี ประวัติความเป็นมานั้น จากหลักฐานโบราณคดี พอประมาณได้ว่า อารยธรรมแห่งนี้มีมาตั้งแต่ราวๆ 2,500 ปีก่อนคริสตกาล อาณาจักรอินคาประกอบด้วยคนหลายเผ่า แต่นับถือพระเจ้าองค์เดียวกัน ภาษาที่ใช้ก็เป็นภาษาเดียวกัน เริ่มที่เดียว ชาวอินคาแท้ๆอาศัยอยู่รอบๆเมืองคุสโค ประเทศเปรูในปัจจุบัน ต่อมามีอำนาจขึ้น จึงได้แผ่อาณาจักรออกไป คนเผ่าอื่นที่อยู่ใกล้เคียงจึงพลอยได้รับอารยธรรมไปด้วย นานๆเข้า คนเหล่านี้ก็เรียกตัวเองว่าอินคา บาซาคูตีอินคา และบุตรชายของเขา ทูปา หรือโทปา เป็นจักรพรรดิอินคาซึ่งครองราชย์อยู่ระหว่างปี 1438 ถึงปี 1493 ได้ขยายอำนาจไปยังเผ่าใกล้เคียงในทั้งสองรัชกาลนี้ อินคาอยู่ในยุคที่รุ่งเรืองอำนาจมากที่สุด ต่อมาในสมัยของฮูอัสกาและอัตาหวนปา จักรวรรดิเกิดการจลาจล มีสงครามแย่งชิงอำนาจกัน เมื่ออินคาอ่อนแอลง สเปนจึงถือโอกาสเข้าโจมตี หลังจากการสู้รบกันเป็นเวลา 5 ปี สเปนก็ยึดอินคาได้ทั้งหมด ในปี 1537 แต่ทูปาอามารู ผู้สืบตำแหน่งต่อมายังไม่ยอมแพ้ เขาหนีไปอยู่บนภูเขาวินคาบัมบา ในปี 1572 สเปนก็จับตัวเขาได้ และเนรเทศออกไปนอกประเทศ หลังจากที่อินคาตกอยู่ภายใต้การปกครองของสเปน ก็มีเชื้อพระวงศ์อีกหลายองค์พยายามยึดอำนาจคืนจากสเปน แต่ไม่เป็นผลสำเร็จ ชาวอินคามีความก้าวหน้าทางวิศวกรรมมาก เขาเป็นคนพวกแรกในอเมริกาใต้ที่รู้จักใช้บรอนซ์ทำเครื่องมือต่างๆ ความรู้ทางด้านโลหะวิทยานับว่าก้าวหน้ามาก เขาสามารถทำจาน เครื่องประดับต่างๆด้วยบรอนซ์ นอกจากนี้เขายังมีระบบชลประทานที่ยอดเยี่ยม เขาแบ่งไหล่เขาออกเป็นชั้นๆ เพื่อใช้เพาะปลูก การส่งน้ำทำได้โดยอาศัยความลาดเอียงของไหล่เขา ทางด้านการคมนาคม ชาวอินคามีถนนมากมายจนเป็นร่างแห จริงอยู่ว่าชนชาติจีนได้สร้างถนนและมีระบบชลประทานมาก่อนอินคา แต่ไม่มีที่ใดที่ทำอย่างใหญ่โตเช่นนี้ ชาวอินคายังสร้างเมือง ป้อม วัง และวิหารอีกเป็นจำนวนมาก เทคโนโลยีของชาวอินคาแตกต่างจากชนชาติแถบตะวันออกกลางและตะวันออกไกลในสมัยโบราณอยู่มาก เมื่อคำนึงถึงระยะที่เริ่มรู้จักใช้บรอนซ์ด้วยกัน ชาวอินคาไม่รู้จักการใช้ล้อเลื่อน และไม่มีสัตว์ใช้งาน หรือสัตว์ที่เป็นพาหนะ ลา ม้า เป็นสัตว์ที่ชาวอินคาใช้ประโยชน์มากที่สุด เขาใช้มันในการบรรทุกของเพื่อการขนส่ง งานอื่นๆใช้แรงมนุษย์ทั้งสิ้น ส่วนขนสัตว์ที่ใช้ทำเครื่องนุ่งห่มและเครื่องใช้อื่นๆได้มาจากตัวลามะและตัวอัลปากา หมู กินี และเป็ดใช้เป็นอาหารประจำวัน ซึ่งต่างกับพวกโลกเก่าที่ใช้หมูและแกะ ชาวอินคาไม่มีภาษาเขียนเป็นของตนเอง เขาใช้ปมเชือกช่วยเตือนความจำสำหรับเรื่องราวที่ต้องบันทึก หนังสือประวัติศาสตร์ต่างๆสามารถเก็บรักษาไว้ได้โดยใช้วิธีท่องจำ เขาจะแต่งให้เป็นเพลงเพื่อให้เรื่องราวนั้นตกทอดลงไปถึงคนรุ่นหลัง อินคาถือว่าจักรพรรดิเป็นผู้มีอำนาจสูงสุดแต่เพียงผู้เดียว เขาเชื่อว่าจักรพรรดิเป็นผู้สืบเชื้อสายมาจากสุริยเทพ การสืบสันติวงศ์นับเชื้อสายทางฝ่ายชาย แต่ก่อนผู้ปกครองมักจะอภิเษกกับเจ้าหญิงต่างเมือง แต่หลังจากสมัยของทูปา อินคา ซึ่งครองราชย์ตั้งแต่ปี 1471 ถึง 1493 จักรพรรดิมักจะอภิเษกกับขนิษฐาของพระองค์เอง ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ หากรับชมกันแล้วคิดเห็นยังไง ก็เม้นบอกแอดได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ ก่อนจากกัน อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ